E-TECH มอบสวัสดิการดีๆ ให้กับบุคลากรทุกคนมาตลอดทุกปี โดยเราได้เล็งเห็นความสำคัญของการพักผ่อน E-TECH จึงได้จัดสวัสดิการท่องเที่ยวฟรี เที่ยวทั่วไทย ไปแต่ตัวทัวร์ยกทีม ทั้งผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ ผู้ช่วยอาจารย์ นิสิตฝึกสอน อาจารย์ชาวต่างชาติ ตลอดจนผู้รักษาความปลอดภัยและแม่บ้านนักการภารโรง ไม่ว่าจะทำงานมานานกว่า 35 ปี หรือแม้แต่ผู้ที่เพิ่งเข้าทำงาน ก็ได้ไปร่วมท่องเที่ยวด้วยกันทั้งหมด โดยในปีนี้จัดแบ่งเป็นหลายทริปให้บุคลากรทุกคนเลือกได้ตามใจชอบ ไม่ว่าจะเป็น ทริปเกาะหลีเป๊ะ จังหวัดสตูล วันที่ 2-4 พฤศจิกายน 2563 ทริปเกาะล้านท่องเที่ยวพัทยา วันที่ 11-13 ตุลาคม และ 2-4 พฤศจิกายน 2563 ทริปล่องแก่งพักผ่อนที่เวโรนา จังหวัดปราจีนบุรี วันที่ 11-13 ตุลาคม และ 5-7 พฤศจิกายน 2563 และทริปท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 2-4 และ 5-7 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมา E-TECH จัดสวัสดิการท่องเที่ยวฟรีให้กับบุคลากรทุกๆ ปี เพราะเรารู้ว่าขวัญและกำลังใจของบุคลากรถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการขับเคลื่อนองค์กรให้ก้าวต่อไปอย่างมั่นคง